สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เรามาตลาดนะคะ เพื่อนๆหญิงพาดูตลาด อันนี้เขาเรียกว่าตลาด อ่าค้าส่งรัตนากรนะคะ ตอนเช้าๆของเยอะมากๆเลยค่ะ และเป็นตลาดค้าส่งขนาดใหญ่นะคะ สุดลูกหูลูกตา บริเวณนี้ก็จะเป็นอ่าโซนขายผักนะคะ โซนขายผัก ขายผักโซนส่วนโซนด้านหน้าก็จะเป็นโซนอาหารสด โซนต่างๆ จริง ๆ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันมันมันใหญ่มากๆนะคะ มันสลับกันไปหมดนะคะแล้วก็เป็นโซนผลไม้ ผลไม้ก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาล พวกผักต่างๆ ก็จะมีผักนำเข้าจากจีนนะคะ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ จะมีชาวต่างชาติมาเดินซื้อของเยอะเลยนะคะ พืชพันธุ์ก็มีเยอะแยะมากๆนะ นี่ก็มะนาวก็ขายถูกนะ สิบลูกสิบห้าบาท ลูกสองบาทนะคะ มีเยอะๆมากๆ ไปเราไปเดินตลาดกันค่ะ ไปทางไหนต่อไป เนี่ย ฝั่งนี้ก็ผักเยอะมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักของจีนนะคะนี่พริกตัวนี้นะคะยิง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 ชอบกินพริกตัวนี้นะคะก็ก็ก็จะเผ็ดหน่อย เป็นของจีนแต่ไม่เผ็ดมากนะคะ เอ๊ะแล้วก็จะมีไอ้อ่ามันอันเนี้ยเพื่อนชอบซุนิโอชอบ